ใช่ผมผม drive
แต่ฟ้าว่า
Dive
ตาม
dive dive
drive drove different อ่ะ เฮ้ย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 มึงอย่าแบล็ค
Repair generator แฉลงไหนมีแต่ประแจ ลุกเลย
แล้วโดดกันพอ
อืม มันตีเพื่อนได้เด้อ เหรอ
เพื่อนเหรอ
<laughs> มันตีเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวมันมันตายตอน มันจะ
เด็กช่างไงช่าง
ไม่
ตามเนี้ย
ไม่ตายแต่มะนาวจะตายเลย
เกิดใหม่ไหม
มันตีมันเลย
ใช้นี่มันตรงไหนนะไอ
เชื่อเด็ก
เต็มจออะ
Listen real careful now.
เล่น ไงอ่ะ
Don't come
อันนี้
เอ้า
through here.
เดี๋ยวแหละ
Just don't.
อ๋อ
Turn back and go.
เหี้ยเด็กช่างเนี่ยเด็ก
เราเล่นใน
ช่าง
When New Atlantis fell and all those uh, creatures started appearing, the army came in, and they walled it off for five hundred miles.
เอ้ยเรา เล่นในโทรศัพท์ เหลือ ประตูบานหนึ่งเรียบร้อย
Didn't help us any.
อ้าวทำไมกู ตาย
But those soldiers placed five generators in this here area,
อ๋อ
พ่อมึง
and I beg you, don't turn them on. Don't go through this fence,
อ๋อ
มันเกิดใหม่ได้เลย
because the only thing through this fence and through that barrier
แป๊บนึงแป๊บนึง
at the end of the asphalt road
เอ้ย เกิดใหม่ได้ปะ
is more road
อย่างนี้ เอ้ย
leading to New Atlantis
เชี่ยเดี๋ยวนะ
เล่นไงอ่ะ
and monsters.
ใหม่ไม่ได้มึงเกิดใหม่ไม่ได้เกิด
Real monsters. And uh,
แล้วใครมันตีตายวะ
I'll tell you, this forest is already full of horrors.
ตีได้ป้าเป็น
ต้องตีกันได้ด้วยเห รอ
It don't need no more.
ใช่ตีได้กูตายแล้ว
ตีได้นั่นน่ะหายไปคนหนึ่งแล้ว เนี่ย
Just turn back now.
มึงกูตายอะ
อืม <laughs> คือตอนแรกอะอะไรนะ Ryu Ryu กับ Ryu กับสายฟ้าตีมะนาวมันเลยในรถอะ
ไหน
ไม่ใช่
ก็มีสายฟ้าตีด้วยอะเนี่ย
ทำมาม่าทำไม
Don't come through here.
ไม่ทำภารกิจ
Just don't turn back and go. When New Atlantis fell and all those uh, creatures,
เอ้าใครตีกู
อะไรอะ
the army came in.
ตีจะเป็นเหี้ยอะไร
They walled it off for five hundred miles. Didn't help us any. But those soldiers placed five generators in this here area, and I
คืออะไรอ่ะ
ถ้าใครที่ซื้อของก็
beg
คือที่ซื้อของนะ
don't turn them on.
แล้วไอ้เนี่ย
This fence,
กูตาย
because
เกมนี้เล่นยังไง
that barrier,
แต่ ขอแค่นั้น
road, more road leading to New Atlantis. Monsters. We are monsters. And uh, I tell you, this forest is already full of horrors. It don't need no more. Just turn back now.
โอ้โห
ถ้ากลับมาก็ต้อง
เฮ้ยหูวิ่งเลย
พอปิดไฟลงครัวให้ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟแดงไฟแดง ไอ้พวกฝ่าฝืนกฎจราจร
อ๋อกระเป๋าเต็มอ่ะใครใครแบกของได้มั่ง
แบบ
อะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกลับมาศพกู กูตายแล้วยังไม่จ่ายแก่ใจมึงใช่ไหมอีดอก อีเหี้ย มึง
เรื่องมัน
ตาย มันฆ่ากู
อะไรเรดิโออะ
ใช่ใช่เราเจอสองสามอันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่เสียเลือดใช่ไหม เรดิโอเรดิโอ
ไม่ชีวิต
เรดิโอแอคทีฟ
เป็นมะนาว
ยังไงมึงฆ่ากู
They're going to break into the vehicle soon. <laughs> And even though we were always so, so careful about the lights, man,
อี เว
some sort of a parasite embedded in these statues. It's from deep, deep under the sea.
ไม่รู้
Deeper maybe even than where they built New Atlantis.
กูจะจำไว้ นะความแค้นในครั้งนี้
So it can't stand light. But the others, the other creatures like it.
เกิด
Some of them do. You gotta be careful. Oh man, we're done for. Listen, it's the lights. Always keep your flash.
อะไรนั่นเนี่ย
เรื่องมึงอะ
ต้องเอา scrap มาแล้ว scrap เอาจาก
มันต้องหาสครับอะ หารถไง เอาจากเศษรถ
นี่ไง นี่ไงได้ scrap ได้ scrap มาแล้ว
หาอะไรตีอะแล้วมันได้ใช้ครับ
ได้ได้ได้ scrap แล้วได้ scrap แล้ว
หมายถึงเศษเหล็ก
โอ้ตอนแรกเราเก็บประแจมาแล้วทำไมมันไม่มีในตัวบั๊กเหรอหรือมันไม่โหลด
ได้แล้วได้แล้ว
คือน่าจะ ถามว่า
อ๋อนี่ไงมันมาเติมน้ำมันตรงนี้ได้แล้วเอาน้ำมันไป ตรงไหนอ่ะคำถาม เผาได้ปะ
มันมันมันมีรถอยู่อะ มันมีแต่งรถอะมันต้องขับรถอะ
เนี่ยเรามีน้ำมัน
เอ้า
มันได้ทำอะไรต่อ
อันนี้เรารับแล้วเรารับแล้ว เหนียว
มันให้เราซ่อม generator ให้หมดเหรอ
ซ่อมได้ปะ
เสียงโคตรเหี้ยเลย
ตามทางต่อ
เริ่มเล่นใหม่ไหมให้มันทำ
เอาดิ
เออก็เริ่มเล่นใหม่ให้มันเอามาเล่นไง
มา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  ออกออก
เอามาเริ่มเล่นใหม่ไหม
เล่นใหม่เล่นเล่นใหม่ไหมล่ะ
เออเริ่มเล่นใหม่เลย
ออกเลยเนี่ย
ไปไปออกออกออกเริ่มเล่นใหม่